4 5
หมด เปลี่ยน3จังหวะจีบยาว1เอียงข้างจีบ หมุน6เยี่ยม ดีแขนตึงนะตั้งหัวขวาแขนตึงครับ เยี่ยม หมด ขึ้นเนื้อเพลงปราโมทแสนยิ้มครับลงหลังแบบนี้ไปเลย ก้าวขาฮะก้าวซ้ายก้าวหน้ามาโมดแสน โอเคครับถอยหลังครับถอยหลัง แล้วก็ทำอะไรต่อ ทุกอมรเมืองแมน นี่นะจีบเป็นนภาพรปะยกหน้าใช่ไหมเมื่อกี้นี้ยืด แดนนภาพรทำยังไง สวรรค์ นิ่งสวรรค์หน่อยขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อยนิ่งนะนิ่งนะ โอเค เยี่ยมตึง
ลงแล้ว
ก็แมวเจ๋ง แดนสวรรค์ต่อไป ตากอำนวยพรประเสริฐ โอ้ยนะเลิศอนันต์แล้วก็ไว้มือ เลิศอนันต์ นิ่งนิ่งนิ่งขอดู เห็นไหมนี่ นี่ ให้ได้คือผม ให้ได้คือ เราให้เท่ากัน โอเค อย่าตกนะให้ได้คือ เมื่อยหน่อยนะเมื่อยหน่อยนะโอเคตัดข้อมือให้หมด เรามาทำแพ้พ่ายท่าไหน ปัดจามาเฮ้ยท่าอะไรต่อ ไว้มือไปยังอ๋อเล่นเท้าขอโทษเล่นเท้าไป หน่อยนี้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 หน่อยหน่อยหน่อยถึงจะเป็นเท่านี้ นี่นะไป ก้าว แพ้พ่าย พึ่ง นอนจากพี่เก็บเท้าหน่อยซอย เอาอกนะไปมงบนหลอกแก้วจาก กลี้ดนตรีก็เล่นจังหวะสะดุ้ง1 2ความดีปล่อยมือนี้คลายออกปุ๊บ สังเกตเอานะปุ๊บ จะครอง โลกทุกสถาน ทุก1 2 3นิ่ง นิ่งขอดู สามเท่านะ1 2 3เยี่ยม 7ของมารที่บังอาจชั่วร้ายชั่วร้าย ก็ โบกจะหลีกหนี ไป จะ หลีก หนีนิ่งขอดูอีก เอียงหายครับเอียงข้างวงหรือข้างโบกครับ นี่ เยี่ยม อาจจะหลีกหนีแล้วก็ให้โลกเป็นสุขจิบคว่ำแบบนี้ม้วน นะ แล้วก็คลายมือสวัสด เป็นสุขท่านี้ครับเป็นสุขสะดุ้งขึ้นเป็นสุข สวัสด รู้จักคนนะ เอาใหม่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  เอาใหม่ ดูนะดูนะดูนะสังเกตใหม่นะเป็นสุขสวัสดขึ้นนี่ครับนี่จากข้างบนนี่แล้วค่อยลงมาที่หน้าอก นี่สวัสดี แล้วเล่นเท้าสองจังหวะนอยนี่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 นอย นอย แล้วก็บัวชูฝัก เชื่อมท่าบัวชูฝักบัวชูฝักเอียงมือเอียงปั๊บ บัวชูฝักนิ่งขอดู วงล่าง วงบัวบาน เป๊ะ ไหนอยากให้กรมศิลป์มาเห็นจังเลย ต่อไปท่าสุดท้ายถอนเราเอียงซ้ายถอนซ้ายนี้ เอียงนี้ปุ๊บ คล้ายๆบัวชูฝักแต่มันมีส่งหลังไปก่อนนี่บัวบาน แล้วก็ลงส่งหลังนิ่ง วัด อ๋อ มันมีไม้วิเศษ เสร็จ เสร็จจบนะ ยืดมาเป็นฝักมือเป็นสอดสร้อย แล้วก็ยุบพร้อมกับวิ่งหมุนรอบๆมาจบด้วยหน้าตรง แล้วค่อยๆเปลี่ยนมือตรงนี้ย่อนะฮะแล้วค่อยๆยืด พอเป็นเสร็จแล้วยุบ แล้วยุบใหม่ แล้วก็ยืด จบ สุดท้ายคือไหว้ มาตั้งวงล่างขอเท้าขวา เอียงขวาก่อนแม่เห็นในกระจกพอดี ขึ้น แล้วก็ลงเท้าซ้ายเอียงซ้าย จบ ทำเองนะสวยมาก.